โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับชม Panda X สอง กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Panda X สอง เหมือนเดิม วันนี้นะครับเป็นวันสงกรานต์นะครับ แต่ว่าสงกรานต์บ้านเราเนี่ยจัดตอนเย็นนะครับ เพราะว่าตื่นประมาณบ่ายสองบ่ายสามแต่ว่าไม่เป็นไรคุณค่าทางจิตใจของคนไทยและวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศผม
มึงคุยกับใครเนี่ยเมื่อกี้
แต่ว่าผมจริงๆผมไม่ได้อยู่ไทยนะครับคือผมเนี่ยไม่ค่อยรู้จักวัฒนธรรมไทยไง คือผมเป็นคน ออสเตรเลียแต่ผม
โอ้ สำเนียงเปลี่ยน
ออสเตรเลีย you know
เปลี่ยนอยู่แล้ว I เป็นคนออสเตรเลียน
อ๋อออส
วันนี้ I จะมาเป็นคนเดย์รดน้ำดำหัว
ออสอะไร ออสเตรเลีย
เอาแกะเล่นกันอีกแล้วเล่นกันอีกแล้วแม่บอกไม่ให้เล่นไงไอ้ควาย
กูไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
บอกว่าวันนี้เราจะมาทำการรดน้ำดำหัวแล้วเราก็จะทำการไหว้พระกราบพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือแม่เราเอง มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอ
What do you want?
Oh no
มึงมาจากออสไหน
ฮะ
ออสเตรเลีย
มา ตึง มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียกแม่มารดน้ำกัน แล้วเราก็จะเอาน้ำโครมใส่หัวแม่เลย
Why?
ไปดูกัน
นรก
โอเคนะครับ ตอนนี้แม่ก็ทำการแล้วมานี่สิยืนขึ้นก่อนจะรีบนั่งไปไหนล่ะ
เอาผู้ใหญ่ใหญ่ไปบุญ
เอายืนก้อนยืนก้อนยืนเดี๋ยวค่อยนั่งเดี๋ยวค่อยนั่ง
นี่อะไรก็ต้อง
แม่คิดว่าแม่เป็นพระพุทธรูปหรือไงลุกมาก่อนเอ้าโอเคเดี๋ยวเราจะทำการล้างตีนแม่กัน
ทูบแล้ว นี่ อะไร งงนะเนี่ย
มามามากราบตีนก่อน
ตัวเองอะกราบพวกนี้ไม่ต้องกราบหรอก
กลับมาได้
อืมรอรับบุญเนี่ยจับตัว
ตีนเหม็นว่ะ เฮ้ยเอา
เขาบอกให้ทำดีๆอย่าไปได้เล่นไม่ใช่เรื่องเล่นช้าๆวายเมื่อนกะเมื่อนวันแม่
ว้าว
วันแม่วายแม่เออ นั่นแหละไหนก็ล้างมือ
จริง
ไปล้างทำอะไรมาแม่แล้วล้างอ่ะ มันเปื้อนอ่ะ
น้อยหน่อย
ไม่แม่เอาน้ำใส่หัว
โหตีนก็สกปรกอ่ะแม่
หมดหมดแล้วคุณดูทรง
แล้วก็เทน้ำใส่มือแม่ด้วย
ผมหัว
แม่ก็จะผมหัวเออพี่ตังเยอะเลยอ้าวอยู่เย็นเป็นสุข
อยู่แอร์อ่ะเย็นปะ
อ่า
เอล
อยู่เย็นเป็นสุข
อะไรอะไร
ไม่มีโรคมีภัยแล้วก็
เล่น
ขอให้เจริญก้าวหน้าในที่การงานร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง
ขอหน่อยขอตังค์หน่อย
ยังไงต่อ ไม่ใช่ต้องรดน้ำหัวแม่ปะ
พี่ตังพี่ตังพี่ตัง ไม่ต้อง
ไม่ฮะต้องรดหัวแม่ปะ ไม่ต้องหรอเอาขอโทษขอโทษโอเคโอเค
ไอ้
อ่ะตัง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 
ห้องแม่มาลดแม่ให้แม่ห้องเดี๋ยวตัวเองก็ต้องห้องแม่ ลดมือพอลูกคนอื่นนะ
แม่สุขภาพแข็งแรงครับอยู่เป็นลูกโพเซลลูกเป็นเต่าครับ
เอออ้าวอยู่เย็นเป็นสุขทำมาหากินร่ำรวยมีเมียสวยๆขาวๆ
นี่แหละ
ฮ่า ไม่เข้าใจเลย
ข้างๆ
ร้อย
เดี๋ยวให้ดอกไม้ด้วยเดี๋ยวให้
เอาไม่พูดไม่พูดอะไรกับแม่เหรอ
ผมคิดในใจอยู่อวยพรอยู่
ฮะ
อ่ะขอ
ไม่พูดอะไรแม่เลย
ขอให้แม่อายุยืนยาวสักร้อยปีพันปี
พอเถอะร้อยปีก็ตายพอดี
อ้วน
อ้าวอยู่เย็นเป็นสุขเรียนเก่งๆตั้งใจเรียนหนังสือ เฮ้ย
ล้าง
ตอนละ
เอ้า ล้างรถล้างไอ้เหี้ยพี่ตั้งเอาน้ำหมาน้ำหมาสาดพี่คิวอะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้หุ่นวะเอาหุ่นดาวเอา โอ้กูโดนทุกคลิปเลยอะอืมนี่
วันนี้สงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านวันสงกรานต์
โจ้
เล่นจริงเนี่ยเล่นจริงเลย
อย่าอย่าอย่าแม่เนี่ยขอตามแม่ขอตามแม่แบบแม่ละเอาแบบแม่ละ
เอา อ่ะอ่ะอ่ะลูกทำดี
แม่ดูพี่คิวดิ
เฮ้ยดูอีวัดกลัวเฮ้ย
โอ้ย
ไปหรือเปล่า อย่าเล่นอย่างนี้เลยคือขอร้อง
เฮ้ยไปอารมณ์บ้านอารมณ์บ้านอารมณ์บ้าน ไอ้ผมไม่คิวเที่ยวน้ำอ่ะ
โอ้หายใจไม่ออกเลยจะตาย ไอ้เหี้ย
เป็นไรครับเป็นไร
อ้าว เขาบ้ากู เฮ้ย
พ่อมึงอะ
โอ้ย
นู่นนู่นไอ้เหี้ยนู่น
อย่า
แม่ดูพี่คิวดิ
นี่เป็นดาราดู
เข้ามานี่ดิ
เฮ้ยเหี้ย
แบนแบนระวังรถพังแบนแบนแบนไม่ต้องยกรถพังแบนเฉยๆแบนแบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ชอบเล่นเครื่องว่ะ
ตีได้
มาแม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดไปยืนรอที่ฐานดิไปยืนรอดิเอา
เออ
มาปะแป้งหน่อยได้ไหมครับ
ก็มันจริงอะต้องการนะ
มา มานี่ดิ
ไม่เล่นต้องการ อุ้มเลยอุ้มอุ้มอุ้ม
ปะแป้งสาวปะแป้งสาวมานี่
นี่ด้วย
เอาแป้งเหนียวใส่มันอะ
เย็บแมง โอ้ย
นี่นี่นี่
เอาเอา
มึงเต้นดิเธอเต้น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 
ขอปลาแป้งหน่อยนะสาวน้อย
เต้นเต้นเต้น
นี่ไงแล้วเดี๋ยวโหโห นี่นี่ดังซ้อมมา
มึงดูมึงก็กูมามึงก็กูกับกูกันมา
อะไร
อะไรเขาจะเต้นกัน
เยอะ
เล่นสงกรานต์
ใช่แล้ว
วางเอานี้วางสิเอานี้วาง
ไอ้ฟิวไอ้ฟิวไอ้ฟิวดูดูไปกล้องเห็นปะเธอกล้องเห็นปะเธอไปดูกล้องดิเห็นปะ
เฮ้ยไม่ได้กูจมน้ำ
ไปเก็บ
โอ้ย เชี่ย โก้
มานี่มานี่เฮ้ยอย่าเพิ่งกรีดไอ้เหี้ยร้อนมึงก็รีบกรีดเกินเย็ดเป็ด ไอ้ฟิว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 มามาไอ้ฟิวไป
ไม่เอาน้ำมาใส่
เยี่ยม
เขาจะแว้นแล้วเขาจะแว้นแล้ว มึงต้องดึงกล้องขึ้น
เฮ้ยมันท่ายว่ามันกิ้งกัน
โคเกิน
เดี๋ยวแม่ดึงเองไปเลย
เขาจะปาดแป้ง เฮ้ยหยุดก่อนครับน้องหยุดก่อนหยุดก่อนขอปะแป้งหน่อยครับขอปาน้ำหน่อยครับขอปาน้ำหน่อยเฮ้ยมึงก็ชูหัวมาดิเย็ดเป็ด มึงขับมาดิ
ลุก
หัวมานี่ขับไปขับไป
ลุดลุด
ได้
ได้เดียวใหญ่
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยไปหน้าเลยครับผม
เอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดึงเย้
เอาไม่เอาไม่
พี่ดา พี่ตัง เอามีใครตัวให้ก่อน
เหี้ยสกปรกไปไปไป เป็ดรีบลงเกินไอ้เหี้ย
ไปยักเย้
กองโคตรสวยครับเนี่ย
โอ๊ยตีน
ลูกรักลูกรัก
โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Pandax X ทู ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปลืมรดน้ำดำหัวคุณพ่อแม่หลักผู้ใหญ่นะครับถึงจะชั่วมาตลอดปีนะครับทำดีวันเดียวไม่เป็นไรครับคำคมบาดใจจากวินด้า TikTok เจอกันใหม่คลิปหน้า
อนุรักษ์ไว้ค่ะ
อ๋อ